เพลงนะคะช่วยกัน่
ใช
ให้กำลังใจหนูนะคะส่วนถ้ารายการไหน
จ้ะ
ที่เขามีคุณสมบัติของเขานะคะแล้วตัวหนูเองเนี่ย
อ่า
ยังไม่ครบคุณสมบัตินะคะก็เราก็ต้องทำความเข้าใจนะคะแล้วก็ให้เกียรติ
เนาะ ครับ
กับทุกๆรางวัลด้วยนะคะ
ครับผม
ก็ขอฝากสื่อสารนะคะไปถึงพ่อแม่แฟนเพลงว่าเราต้องให้เกียรตินะคะกับสื่อมวลชนนะคะในการทุกๆรายการโหวตเลยนะคะทุกๆการแข่งขันนะคะ
จ้ะลูก
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ทุกรายการโหวตเลยจ้า
แต่ที่แน่นอนก็วันที่23นี้
อะไรนะคะ ค่ะที่สำคัญที่สุดเลยพี่ปิง
โลก
พ่อแม่จ๋า ฟังหนูให้ดีนะจ๊ะ ตอนนี้การโหวต
อ่า
ก็เดินไปไกลมากๆแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้น
ตอนนี้หันหลังกลับมา
หันไปไหน
หันไปไหนก็ไม่รู้
นี่
หันหลังกลับมาเข้าไปที่
อ่า
เพจ ฮะ
ถึงนะเมืองกาญนะ
จริงเหรอพี่ปิง
ใช่ <laughs> แต่น่าจะถึงนู่นละฝั่งไซโยกอะไรทางนู้นนะ
เราควบคุมมันได้ไหม
ได้
ตอบแบบไม่มีความรู้มาก
พี่ก็
หน้าตาริ้วรอยต้นข้าวขออนุญาตประกาศชาวบ้านหน่อย
ข่าวชาวบ้านครับ
พูด <laughs> ลิ้นพันไปหมดเลยค่ะสักนิดนึง ค่ะก็กล้องอยู่ไหนคะกล้องอยู่นี่หนึ่ง
นี่นู่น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 ไฟแดงๆนู่น
ไหนไหน ไหน
อันนู้นบอลลูนลูกนู่นไฟแดงๆนู่น
ค่ะเห็นอยู่สวัสดีค่ะขออนุญาตประกาศข่าวชาวบ้านสักนิดหนึ่งค่ะพี่ปิงจ๋า
จ้ะ
ค่ะขออนุญาตแฟนเพลงนะจ๊ะขออนุญาตกล่าวถึง การโหวตนะคะ ตอนนี้มี2รายการนะคะที่ไทยรัฐทีวีนะคะแล้วก็ อีกหนึ่งรายการคือ Thailand Top Vote นะคะหนูได้ข่าวว่า ไทยรัฐทีวีเนี่ย แฟนเพลงต้นข้าวนะคะก็ถล่มให้กำลังใจหนู
จ้ะลูก อ่า
ตอนนี้เกิน1 ล้านโหวตแล้วจ้าเสียงปรบมือให้แฟนเพลงต้นข้าวด้วยนะคะ
เกินแล้วนะครับผม
แล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านนะคะที่โหวตให้ทุกๆโหวตนะคะ
จ้ะ
แล้วก็โหวตให้พี่ๆศิลปินคนอื่นด้วยนะคะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับ
เบะปากด้วย แล้วก็ขออนุญาตชี้แจงว่า รายการไหนนะคะที่เป็นการส่งชื่อเข้าชิงนะคะทุกรายการเลยล้วนแล้วแต่มีกฎกติกานะคะเป็น
ใช่ลูก
มารยาทนะคะเขาเรียกว่ากฎกติกามารยาท
อ่า ครับ
ฉะนั้นรายการไหนนะคะที่หนูมีสิทธิ์เข้าร่วมนะคะก็ฝาก
จ้ะลูก
พ่อพ่อแม่แฟนเพลงนะคะช่วยกัน่
ใช
ให้กำลังใจหนูนะคะส่วนถ้ารายการไหน
จ้ะ
ที่เขามีคุณสมบัติของเขานะคะแล้วตัวหนูเองเนี่ย
อ่า
ยังไม่ครบคุณสมบัตินะคะก็เราก็ต้องทำความเข้าใจนะคะแล้วก็ให้เกียรติ
เนาะ ครับ
กับทุกๆรางวัลด้วยนะคะ
ครับผม
ก็ขอฝากสื่อสารนะคะไปถึงพ่อแม่แฟนเพลงว่าเราต้องให้เกียรตินะคะกับสื่อมวลชนนะคะในการทุกๆรายการโหวตเลยนะคะทุกๆการแข่งขันนะคะ
จ้ะลูก
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ทุกรายการโหวตเลยจ้า
แต่ที่แน่นอนก็วันที่23นี้
อะไรนะคะ ค่ะที่สำคัญที่สุดเลยพี่ปิงพ่อแม่แม่จ๋า
โลก
ฟังหนูให้ดีนะจ๊ะ ตอนนี้การโหวต
อ่า
ก็เดินไปไกลมากๆแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้น
ตอนนี้หันหลังกลับมา
หันไปไหน
หันไปไหนก็ไม่รู้
นี่
หันหลังกลับมาเข้าไปที่
อ่า
เพจต้นข้าวสุปรียานะคะแล้วก็เพจ
ครับ
คอนเสิร์ตออนไลน์ต้นข้าวเขาไม่ใช่เพจเดียวกันเหรอคะ
จ้ะ คนละเพจลูกอืม
อ๋อคนละเพจนะคะโอ๊ย ไม่รู้
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้นะคะตอนนี้หนู
ว่าอะไรลูก
จะมีเขาเรียกอะไรล่าสุดที่คุณนิวพูดไลฟ์สดใช่ไหมคะชื่อว่า
อ่า ชื่อว่าอะไร
อะไร สุปรียามหาลาภ EP 3 Exclusive
EP 3 ถูกต้อง
Talk นะคะ and New Song
นี่
New Song แปลว่า เพลงใหม่
เพลงใหม่นะครับผมฝากไว้ด้วย
เพลงใหม่หรือว่าเพลงแรกนะคะของต้นข้าวสุปรียา
ถูกต้อง
นะคะ ขออนุญาตชี้แจงแบบนี้สั้นๆนะคะว่าหนูไม่ได้ต้องการจะทำเพลงแรกของหนูให้มันยอดวิวถล่มทลายนะคะ
จ้ะลูก
แข่งกับคนอื่นเขาหนูตั้งใจอยู่อย่างเดียวนะคะ ตั้งใจว่าบทเพลงเพลงแรกเพลงนี้ที่จะเล่นนะคะในวันที่
อืม ครับ ใช่
23 กับวงสุปรียาแบนด์ด้วยนะคะ
ครับ
หนูและทีมงานนะคะแล้วก็คุณย่า ตั้งใจมีความปรารถนาเดียวจริงๆนะคะ
ว่า
ว่า หนูขอมอบเพลงเพื่อเป็นการขอบพระคุณแฟนเพลงที่รักต้นข้าวนะคะเท่านั้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
จ้ะ
ตอนนี้นะคะ
อืม
พักโหวตแป๊บนึง
<laughs>
<laughs> พักโหวตแป๊บนึงแล้วก็
อ่า
เข้าไปที่เพจต้นข้าวสุปรียานะคะใน
ครับ
Facebook
จ้ะ
ลิงก์ง่ายนิดเดียวเองนะคะเข้าไปจองกันเยอะๆนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ ว่าเพลงแรกของหนูนะคะหนูอยากให้พ่อแม่แฟนเพลงเนี่ยฟังไปพร้อมๆกันนะคะเราจะได้มีความทรงจำที่ดีนะคะไปพร้อมๆกัน ตื่นเต้นไหมคะพ่อแม่ตื่นเต้นไหมจ๊ะ
นี่
หนูตื่นเต้นมากเพลงแรกนะคะหนูร้องให้ฟังเลยดีไหม
เอาไหมเอาไหม เอาหน่อยหนึ่งเอาไหมล่ะ
ตายละ <coughs> ขึ้นยังครูคะร้องได้ปะคะ ร้องงี้ปะคะ ในนั้นร้องแบบนี้ปะคะ ฝาก อยากฟังใช่ไหมล่ะ
23ได้ฟังแน่นอน
ฝาก เอ้ย ไม่ร้องหรอก <laughs> เดี๋ยวโดนดุ
เรา เรานี่ก็น่าดูเหมือนกัน
โหย คำเดียวก็น่ากลัวแล้ว อย่าลืมนะจ๊ะ วันที่ 23 นะคะสนุกแน่นอน
ครับ
ขึ้นคำแรกแบบว่าขนลุกเลยค่ะ ไม่
นี่
ปวดขี้ <laughs> ปวดอุจจาระ พูดอะไรเนี่ย น่าเกลียด <laughs> น่าเกลียดจริงๆเลยเรา
ขยันพูดหน่อยเนาะเพราะว่าหลายวันไม่ได้พูด
ค่ะ อาจารย์คะ สักนิดนึงมา
เอา
ท่อนขึ้นเลย ท่อนขึ้นเลย
อะ
สัก4คำ ฝากเพลงจากใจ ส่ง เฮ้ย เกินคำหนึ่ง เกิน เอาขออีกรอบหนึ่งขออีก
อ่ะอีกนิดหนึ่งอ่ะ
ฝากเพลงจากใจ อยากร้องต่อ เพลงดีนะคะ หนูรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ขอบคุณแฟนเพลงได้แบบว่าจากใจมากๆเลย แต่ว่าคนร้องนะคะ ง่วงมากตอนนั้นอะ แล้วรู้ไหมคะว่าทำยังไงครูนิวบอกว่ามีวิธีเดียวที่จะแก้ได้นะคะ
ทำไงลูก
จริงจังมากนะพี่ปิง
อ่า
คือมันเป็นเพลงแรกเราก็ตั้งใจมากใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งนักร้องง่วงนะคะ เพราะว่าเกิดจากไปออกงานดึกมากนะคะ กลับมาแล้วเราต้องมาอัดเลยนะคะ
อืม
ก็ครูนิวเลยบอกว่าแก้ได้วิธีเดียวต้นข้าว
ทำไงลูก
กินข้าว
กินข้าว
หนูเลยแบบโห หนูตื่นเลยครูนิวพาแบบไปกินงี้หนูตื่นเลยค่ะ
เต็มที่ อ่า
มีกำลังใจร้องเพลงต่อเลยค่ะ
นี่
โอ้ก็อย่าลืมนะจ๊ะตั้งใจมาก
จ้า
จริงๆแล้วการ สนับสนุนนะคะ คอนเสิร์ตของหนูเนี่ย ก็มันส่งตรงนะคะ มาถึงตัวหนูแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ เพราะว่าเราต้องหนูต้องเรียนหนังสือนะคะ
ถูกต้อง
เป็นอย่างน้อยก็อีก10 ปีนะคะพูดแล้วก็
ครับ
เรื่องมันเศร้า <laughs> ฉะนั้นหนูก็ต้องทำงานให้เยอะนะคะ การเรียนสำคัญมากนะคะเพื่อ
จ้า
สะสมเป็นทุนการศึกษานะคะ ในอนาคตของตัวเองนะคะ
ครับ
ฝากพ่อแม่สนับสนุนด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า support อะไรนะ support ผู้หญิงคนนี้ไปนานๆนะจ๊ะ
นี่
สนุกกันอีกสักช่วงหนึ่งดีไหมจ๊ะ ก่อนที่จะทิ้งท้ายลากันไป